คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ กลับหน้าแท้ตรงกับรายการไม่โก Kori FushiNo ผมวันนี้ผมจะเล่นเกม Call of Duty Black Ops ภาค สอง นะครับผมในภารกิจที่ สาม กันแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือระดับ Veteran นะครับผมในภารกิจนี้เราจะรับบทเป็นเมสันนะครับผมมากับวูดด้วย แล้วก็ฮัสซันด้วยนะครับผมส่วนฮัสซันนี่คืบหน้าไปแล้วนะครับผมไปอยู่ตรงฐานแล้วนะครับผมนะส่วนเราอยู่ข้างนอกกับวูดนะครับผมนะเราอยู่ในอัฟกานิสถานนะครับผมประเทศที่เต็มไปด้วย ทราย
You reckon we can trust the Chinese?
และอากาศร้อนชุ่มฉ่ำนะครับผม น่าเล่นสงกรานต์มาก ที่เนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมช่วงไหนผมเงียบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับเพราะว่าเราเล่นในระดับยาก สุด
No one likes the Russians, huh?
นะครับ ส่วนเรื่องการแปลภาษาผมจะไม่แปลเหมือนเดิมเลยนะครับผม นะเหมือนเดิมสไตล์เดิมเหมือนคลิปที่ผ่านมาที่ผมเล่นเลยนะครับผมเหมือนคลิปเหมือนที่ผมทำมานะครับผมเป็นปกตินะครับผมช่องของผมทำอะไรไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ก็ไม่แปลกใจหรอกไม่ต้องแปลกใจนะครับผมทำอะไรไม่ค่อยเหมือนเขานะฮะ ช่องอื่นเขาแปลกันแต่ผมไม่แปลเล่นเน้นเอามันเอาฮานะครับผม อ่าแล้วก็บวกกับเล่นระดับยากสุดด้วยนะครับผมเป็นของแถมด้วยนะฮะ <laughs> ใช้สมาธิสูงเลยในการเล่นระดับยากสุดนะครับผมใช่ไหมผมไม่ได้เล่นแค่เกมนะผมเล่นแมวด้วยเนี่ยผมอุ้มแมวมาเล่นด้วยเนี่ย <laughs> เป็นแมวฝากนะครับผมฝากมาหนึ่งเดือนแล้ว นะครับที่เหลือรอกลับอีกไม่กี่วันก็กลับแล้ว ไม่มีอะไรมาก ไป ขี่ม้า ขึ้นม้าครั้ง
We're on our way to the Mujahideen camp now.
เต็ด ซึ่งผมจะไม่ใช้นะครับ มันเป็นดาบผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ไปวิ่งไปลุยไป ฮู้ ฮูราฮูรา ตามเจ้าไปนะครับผมไอ้เจ้าเจ้านะครับ เอฮัสซันมันอยู่กับรามันนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้า นะครับ เรารบกับโซเวียตนะครับผมหรือรัสเซีย นะฮะตรงนี้มันยังเดือดอยู่ ยึดชิงดินแดนกันนะครับเป็นปกติ เหมือนเดิมนะครับผม โอเคลุย
We must hurry.
เราต้องรีบ ไปแล้ว
We believe the Soviets are about to launch an attack on the camp.
ก่อนที่โซเวียตจะมาบุก โจมตี นะครับ ให้ไวเลย ขี่ครับ เตะม้าเตะตูดม้าไปให้เร็ว speedrun เฮ้ยลุย ถึงแล้วนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรมาก มีรถถังด้วยนะครับ แบกอาวุธขนอาวุธ โอ้โหต้มเล้งซอยจุเวียงมันเลย นะฮะสุกี้หม้อรวมนะครับ โอ้โห ปูนแต่เช้าเลยนะพี่น้อง <laughs> เพลินเลย ของดีในอัฟกันนะครับกระโดดดึงดังละจังหวะนี้ ใช้อาวุธได้อาวุธใหม่อาวุธดีด้วยติดกล้องด้วยนะครับปืน เอ เค นะครับเทคโนโลยี ทันสมัยก็คือแบบติดกล้องนะครับ ถ้าได้ติดกล้องนี่คืออาวุธแบบติดกล้องนะถือว่าแบบ ทันสมัยแล้วล่ะ
If a Russian attack is indeed imminent, you're gonna need all the help you can get.
ถือว่าได้ของดี เลยล่ะนะครับ
I've arranged for a couple of specialists to act in an advisory capacity.
นี่ฮัสซันอยู่ ในนี้นะครับผม อยู่กับรามัน
Here they are now.
นะครับ นี่ยืนกันคู่เลยยืนแบบต้อนรับ สวัสดีครับ ขอจับหำหน่อยครับ
Ramon, this is Woods and Mason, my two
ฮุระ
We need weapons, not soldiers.
ต้องการอาวุธไม่ใช่อาวุธไม่ใช่ทหาร <laughs> ประสบการณ์น้อยจะประมาณนี้แล้วผมเรียกว่าการรบแบบ Human Wave จะใช้กองกำลังทหารเป็นหลักนะครับผมทรงนี้นะครับผมทรงแบบเหมือนเวียดนามเลยนะครับผมใช้แบบ Human Wave
Just so we're clear,
นะฮะบุกแบบทหาร เยอะๆ
we hold off the Russian attack, you give us what you have on Menendez.
นะครับ บุกแบบบ้าบิน ไม่ห่วงชีวิตและ ทรัพย์สิน
Our base is here.
นะครับขอแค่ให้ยึดจุดได้
Any advance will come through one of the narrow passes leading into the valley.
นะครับนี่คือ คอนเซปต์การรบ นะครับ การรบแบบอาการก็จะประมาณนี้แหละ
This.
นะครับผมไม่มีอะไร มากใช้กองกำลังคน
Our men defend these mountains.
เยอะๆนะครับผม
Our weapons will give them an edge.
That's a bullshit.
แต่สำหรับฮัสซันและบูธเนี่ยมัน
Talking about the Russian army here.
ความคิดมันต่างกันไงนะ
Come at us with brute force, which means strength in numbers,
ครับผม มันเป็นแผนที่
heavy armor.
ที่แบบว่าค่อนข้างจะ bullshit นะครับผม
Get your men ready for it.
แผน มันบ้าบินเกินไปนะครับผมสูญเสียทหาร
They had more experience with a weapon than you brought.
นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม
We do.
ความคิดมันต่างกันนะครับผมมันจะประมาณนี้แหละ
We belong front line.
<laughs> ของแซบโอ้ยระเบิดแล้ว
Assault has begun.
รัสเซียเริ่มโจมตีแล้วไปลุย
Plans America.
ไอ้เจ้าก็ลุยด้วยนะครับผม
Let's rock it.
ชักอาวุธให้พร้อมวิ่งไปเลยกุระกุลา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 
We cannot allow them to enter the valley!
มาเอส เอส
Settle up, Mason.
ปลดล็อกประตูบิดไปเอาระเบิดมอลต้ามานะฮะไปวิ่งขี่มาฮะจังหวะนี้ หุยควบม้าไปเลยซิ่งเลยน้องลบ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 เอ้ยเดี๋ยวดูการเกิดนะโอ้โหสปอนเกิดได้แย่มากเฮียเกินเป็นการสปอนเกิดแบบน่าเกลียดที่สุดนะฮะแต่เกมมันเก่าแล้วเอาอะไรมากเจอบั๊กเจอสปอนแบบแปลกๆก็เรื่องปกติของเกมเก่านะครับแต่เมื่อก่อนมันสมจริงนะสมจริงจนแบบไม่ได้จับผิดอะไรมากนะครับผมแต่หลังๆก็คือเริ่มจับผิดจุดแล้วนะครับโอเคถึงละลงจากม้าให้ไววิ่งไปเลยเฮ้ยวิ่งไปไปลุยว่ามามีไหม บี ที อาร์ มาถอยก่อนเก็บ บี ที อาร์ ก่อน
Grab an R P G from the weapons cache!
จุ มาระเบิดโคกพร้อมเตรียมตัวคว้างไปเรียบร้อยแตก บี ที อาร์ แตกเหลืออีกคันนึงรอก่อนอุ้ยมากันเพียบระวังด้วย ข้างหน้ามีทหารหนึ่ง วางระเบิดไป ตุ้ม เอาระเบิดด้านไอ้ห่วย ระเบิดด้านเฉย โอ้โห เกมบั๊กเฉย อิทยามา คว้างไปเรียบร้อยไม่มีอะไรมาก
Nice work, Mason!
ไปวางระเบิด รอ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 คำสั่ง
Mason, put a cratering charge under the archway!
โอเคเปิดวางระเบิด
Damn sure no more vehicles
เพื่อทำการทำการระเบิดปิดทางไม่ให้มันเข้านะครับ เสร็จละมีอะไรมาก วิ่งไปเลยจ้า เอ้ย พร้อมแล้วครับ เอายัง เย้เรียบร้อยระเบิดละ วิ่งไป
Woods, Mason, they're throwing everything
กลับไปกลับไป
We've got threats all over
ลงพื้นที่ฐานทัพ ปกป้องทัพไว้ รัสเซียบุกแบบหนักมาก ให้ไวเลยจ้า
Boozer reporting Russian tanks moving in from the north.
เอ้ย อีกไปขับไป อุ้ยหืมเต็มหน้าเลย เอ้ยลงมาก่อน เติมอาวุธ เติมของให้พร้อม อ่ะเฮ้ย หลบตรงนี้ก่อน รอรถถังมา มันมาแล้ว เอาเลยยิงไม่ค่อยจะโดน ระยะนี้หวังผล เย่ อย่าตัดหน้าดิ จะตายเพราะตัดหน้าเนี่ย เต็มเต็มพี่น้องลบ เอ้ย เรียบร้อยแตก
We're seeing enemy helos
โอเคตอบโต้กลับ
Take them down any way you can.
เพียบเลยทหารเนี่ยรัสเซียเต็มเลย ระวังโบเดียวกันด้วยเอ้ยบูทแม่งขับมาตัดหน้าถ้าผมตายนี่ไม่ต้องแปลกใจนะ มั่วหมดเลย เรียบร้อยหนึ่ง อีกลำหนึ่ง เอ้ย อุ้ย หาเอ้ยเกือบตายเมื่อกี้ยิงไม่ออก
Russian tanks are advancing north of the valley.
มาว่ามา ถังไม้แก้ว เพียบจริงๆ เก็บก่อน โอเค ฐานเยอะฐานเยอะต้องระวังประมาทไม่ได้ฮะ ว่ามา จุ <laughs> พกตั้งห้าร้อยกว่าลูกอะคิดดูอะพกไงวะ แต่ก็ดีแล้วฐานมันเยอะ ศัตรูมันเยอะเกิน โอ้ยไม่โดนวะ ยิงไป เฮ้ยเจ๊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 มาไงวะ โอ้โหกันกูน้อยไอ้เหี้ย <laughs> เห็นบั๊กไหม เอ้ย อืม บี ที อาร์ ก็ไม่เว้น
The Russians have overrun the Muj ammo cache to the east.
ลบลบลบ
Whatever is necessary to recapture it.
เพียบเลยลูกพี่ เคลียร์ก่อน
Muller Roman is concerned. He thinks we're losing the fight. You tell Rahman from me I don't give a shit about his concerns.
จุ มีอีกไหมจ๊ะ
Fucking ass, same as always.
เพียบเลย
Just tell him he better come through with his intel on Menendez.
ภารกิจนี้บั๊กจะเยอะนะครับต้องระวัง ดูดูดูโอ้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  เย้ย ไป ไม่มีอะไรมากหมากูอยู่ไหนวะ เอ้ยเอาฮาว่ะภาคนี้ เอาฮาแบบไม่จำกัดโอ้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  เกลียดกูเกลียดกูจะตายเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงปรับยากแบบยากจริงๆไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ย ใครจะเล่นก็เล่นไปเถอะไอ้เหี้ย โอ้ถึงไหนแล้ววะมัน save ถึงไหนละ
The Muj ammo cache to the east. Do whatever is necessary to recapture it.
เส ย วิ่งไปนู่นกัน
Is concerned. He thinks we're
เหี้ยบั๊กเยอะจังวะ เฮ้ย
Kick fucking ass, same as always. Just tell him he better come through with his intel.
เอา เอาโอ้โห โคตรบั๊กอะบอกได้คำเดียวโคตรบั๊ก โอ้ เหี้ยหมาแม่งเกะกะว่ะ ไม่ไม่ขี่ม้าละ ขี่ม้าแล้วคุณจะโดน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เอ้ยลบ ขยันมาจริงๆ โอ้โห มานี่คืออุปสรรคนะฮะ จุหมดยัง วิ่งไปดีกว่า เออ วิ่งไป จุ มามามา อ๋อมันเกิดอ๋อมันเกิด <laughs> เนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดเกิดนะครับไม่ใช่อะไรหรอกอ๋อเอ้ยหมาไอ้เหี้ย เนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดเกิดเข้าใจไหมเกิดทุเรศว่ะ แต่เอาอะไรมากเกมมันเก่าแล้วอ่าเดี๋ยวดูตอนเกิดเดี๋ยวดูตอนเกิดนะ เอ้าไม่เกิดหาย โอ้โหสปอนแบบน่าเกลียดอ่ะ บอกแล้วเกมนี้เอาเหี้ยอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอีกเดี๋ยวมันเกิดอีกดูนะ เอาไม่เกิด ดีละดีละไม่ต้องเกิดด้วย ตรงนี้เป็นจุดเกิดมันมันเป็นจุดเกิดแบบโคตรบูชิดนะครับ แล้วตอนขี่ม้าเนี่ยโคตรหายนะเลย
The ammo cache is left of the valley.
ไป
The path is impassable by horse.
เอ้ย
Dismount. We will proceed on foot.
วิ่งไป หมาหลบหมาหลบ มามามา
Infantry fast roping in!
วิ่งไป เพียบเลย ยิงไป ไม่มีอะไรมากนะฮะ โอ้ยิงไม่ได้มันไม่มันไม่ล็อกให้ เออเนี่ยนี่ล็อกล็อกล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย ยิงไป เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด เพียบ
Shit! We got another B T R rolling up!
จุ โอ้โหจุดหลบบูชิดมากเลยอะ เออ พวกเราไปไหนหมดวะ เอ้ย เรียบร้อย มีอีกไหมจ๊ะ เอาเงียบเลย วิ่งไป ย้ายจุด มาอีกแล้ว ไม่จบจริงๆดิเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงสะพานโอ้ ยิงสะพานได้แตกก่อน เปิดทางให้บอมยิงมั่ง เยี่ยม มันจะช้าเพราะไอ้ตรงนี้แหละ เพียบเลยลูกพี่ มีไหมจ๊ะ <laughs> คือเกมบั๊กเยอะว่ะเฮ้ย เกมเกมบั๊กเยอะ เย้ยทำไมกูต้องเจออะไรอย่างงี้เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ศัตรูเกิดนะ <laughs> คือมันเกิดมั่วไง จุดเกิดมันจะมั่ว ไม่มีอะไรมากครับ เย้เป็นภารกิจที่ขำสุดแล้ว ขอขอยิงยิงให้ฐานให้มันแตกก่อน หลบไป ตายยัง จุ โอ้ล่าง หมายเกี้ยว โอ้โห จำไว้นะฮะ เล่นภารกิจนี้แล้วใครเล่นระดับยากสุดอย่าขึ้นม้านะครับ ขึ้นมาคุณจะโดนล็อกเป้าแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมพิสูจน์ให้นะ ที่ผมตายเพราะว่าผมพิสูจน์ให้มันล็อกเป้าจริงๆ ผมจะล็อกเป้าเราแบบเต็มกราฟเลยเต็มที่เต็มเหนียวเลยพี่น้อง ยิงไม่ค่อยจะถึงเลยเก้าลูก เดี๋ยวนั้นนะ sniper กูควรหลบตรงไหนก่อน จุดหลบเฮียมาก ข้างล่าง ยิงจากล่างเลยตุ้มไป เรียบร้อย เต็ม อีกลูก ถล่มไป กันหน่อยนะเพื่อน เอ้ย อืม ตุ้ม ไม่ไม่เป็นไรอีกเหรอ เฮ้ย แต่ มันบอกให้ defense defense แบบใด เอ้ย defense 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 อะไรวะแม่งพูดมั่วเลย จุ มามา อืม ไม่โดนเฉย เขียนไหม จุ อืม ไม่แตกอีก มึงว่ามา เฮ้ยไม่แตกหรอเกมบั๊กแล้วอันนี้เกมบั๊กแล้ว แต่ เกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ยปกติมันจะพังนะ รีบเลยรีบเลย โอ้ มันเกิดหลังเนี่ย จุดเกิดมันบูชิตนะครับ เอ้ย ยังไม่แตกอีกเหรอ โอเคกว่าจะแตก
You fight bravely, American!
ไปหมากูอยู่ไหนวะ
Return to base. We have a problem.
กลับฐานกลับฐาน เจอปัญหาแล้ว ปัญหาชนิดไหน มาว่ามา
Better see for yourself.
โอ้ให้เห็นด้วยตัวเอง แล้วม้าอยู่ไหนเนี่ย ม้า ม้า มาหาย เนี่ยเกมมันบั๊กผมบอกแล้วภาคนี้บั๊กเยอะสุดนะครับ มันบั๊กยันมา ต่อให้ผมเล่น ไอ้ต่อให้ผมซื้อเกมแท้นะมันก็บั๊กเหมือนเดิมนะครับผม นะผมแนะนำคุณโหลดเถื่อนเนี่ยดีแล้ว <laughs> คุณถ้าคุณจะเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะแนะนำเลยไม่ต้องมาซื้อแท้หรอกเล่นเถื่อนไปเลยนะครับ คือบั๊กเยอะจริงๆภาคนี้นะครับ แล้วมากูอยู่ไหน มากู เอ้ย
Your old man was one tough son of
สุดยอดเลย คือบั๊กเยอะจริงๆนะครับภารกิจนี้ ขี่ม้าก็โดนล็อกล็อกเป้าเลยนะโดนล็อกเป้าแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแนะนำก็คือเดินนะครับผมแต่ที่ผมตายไปเพราะว่าเล่นให้คุณดูเลยนะครับผมว่าเออมันล็อกเป้านะขึ้นมาแล้วล็อกเป้าเลยศัตรูมันจะล็อกเป้าคุณแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันจะยิงแม่นขึ้นยิงจัดๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ตายโฉบเลยนะครับปกติผมจะไม่ค่อยตายตายน้อยมากนะครับผม นะนี่ตายโฉบเลยว่าการม้าขึ้นม้าในเกมเนี่ยภายนอกมันเท่แต่ภายในแม่งโห
This isn't over yet.
ยากนะโดนล็อกเป้า มันโค่นรถถังเลยนี่ว่ะ <laughs> มาแล้วจังหวะนี้ต้องบวกว่ะ
Russians want to give us one last display of brute force.
ฮูแมนเวฟพร้อมแล้ว
Let's give them one last display of courage.
ไปเลย ลุย
You with me?
กูลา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 หัวเราะแบบเหนือเขา <laughs> เฮ้ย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 ขี่ม้า อุกะอุกะอุกะ กองกำลังชุดสุดท้ายแล้วลุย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  โคตรรถถังอยู่ข้างหน้า ไอ้ไอ้นกเวน วิ่งไป ไอ้แม่ง ล้มไปแล้วโอ้โหมาทับอีกให้ไวเลยคลิกซ้ายคลิกขวาค้างเลย ออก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  กิ่งลบปิงลบกิ่งลบ แบบงามๆเฮ้ย สวย มาว่ามา เฮ้ย อุ้มไปหน่อยเย้ มาว่ามา คืนถังไป ขอระเบิดหน่อย แต่เวลาบึ้มบึ้ม ขอบใจมากที่ support แต่เวลาคว้าง เฮ้ยไอ้เหี้ยเกียร์ชังโค มาไงเนี่ยโอ้โหเข้าหน้ากู มา boss fight boss fight กูเข้าหน้ามั่งเอาดิฉกเข้าหน้า จกไหมล่ะ คว้างไปเลยกรึบลงตั้ม ยิ่งกว่าไมเคิลเบย์อีก เกชันโคแม่งก็มาว่าภาคนี้บีบคอแม่ง ว่ามานี่มันอึดจริงๆก็เหนือมนุษย์จริงๆนะ นึกว่าตายแล้วแต่ยังไม่ตายนะครับผม โอ้โห กระชังโคมา นัมเบอร์มาขึ้นหัวเลยตอนนี้ <laughs> เกชันโค must die เลนนอฟก็ขึ้นหัวเอาดิ ต้องตายฮะต้องรีบตายเลยไอ้แคชเชนโก้เนี่ย
Tick.
ต้องฆ่ามัน นะครับอันนี้มันรอดจริงๆไง
I get that look in his scanning the room.
เจอตั้งแต่ภาคแรกแล้ว แล้วเป็น boss fight ในภาคสุดท้ายด้วยเอ้ยในภารกิจสุดท้ายด้วยนะที่บูธกับคาเชนโก้เนี่ย ที่มันไป fight กันตัวต่อตัว เราก็เจ็บนะครับ
Good old Tricky Vic.
ข้ามข้ามข้ามไม่มีอะไรมาก
Woods.
ได้เวลาเคลียร์
You stay the fuck out of my
<laughs> เคลียร์คูรีเก่าของเรากัน
I got unfinished
จะเอาไงหืม
best.
เกะกะทุกเรื่อง มามา
I left you to rot in Vietnam.
รำคาญจริง ใครที่เล่นครั้งแรกนี่คือก็ตกใจเอ้ยมาไงวะ <laughs> ผมก็เคยตกใจนะ มาไงวะ
Buddy Rahman
นะรอดได้ไงก่อนนะทั้งๆมันเป็นพีชีพแล้วนะพีชีพด้วยระเบิดแล้วนะ
named Raul.
โอ้แต่รอดได้นี่โคตรเหนือมนุษย์ แต่ก็เป็นไปได้อาจจะดึงระเบิดอะไรแบบแล้วจังหวะไอ้บูทมันกระโดดลงไปนี่ก็ ระเบิดน่าจะหลุดหลุดห่างไกลนะครับผม
You believe in an eye for an eye?
น้ำลายมันเหม็นเข้าใจไหม เอามีดปักมือเลย โคตรสองสยองขวัญ
Mujahideen, baby. They'll bury you up to your neck,
<coughs> เมสันเมสันใจเย็น แม่งชักมือแล้ว
tear your eyes
กด F รัวๆเลย
desert.
เข็นข้อมูลก่อน เข็นข้อมูลก่อนตาย
I'll take you out quick.
นะครับ เข็นข้อมูลก่อน อย่าให้มันตาย บอกมาเลยแกมันเด็ดว่าไง
I sell him weapons.
โอเคขายอาวุธ ขายอาวุธให้มันแล้วไงต่อ
Soviet of you.
เอ้ยเลนน้องอย่าเพิ่งเป่าเป่าหัวดิ <laughs> เลนน้องมันตายห่าไปตั้งแต่ภาคแรกแล้วตั้งแต่ในคุกอะ แต่มันยังหลอกหลอนอยู่ นะ อาวุธมันไปไหน คูบาอากูล่า
The third war.
โลกที่สาม เอ้ยเชียกด F หาย ให้ไวให้ไว
But that's not
ไอ้เชี่ยใจเย็น กดจะปวดนิ้วเลยเนี่ย <laughs> ตกใจเลย ไม่รู้กูเตรียมปุ่ม F รอแล้ว
This guy's fucking with us.
เก็บมันเลย อืม เอาเฮ้ย โดนทรยศว่ะ
The fuck are you doing?
ชิบหายละ
Menendez told me you must suffer.
ว้าโดนทรยศกลับ แม่งโดนหลอก เรียบร้อยรัดคอ สลบไม่ถึงก็ตาย
No, you
ไอ้แม่งโดนกระทืบอีก
will be
หาควายโดนหลอก
our true enemy.
โดนหลอกรับใช้นะครับผม ไปไม่มีอะไรมากจบภารกิจไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมไว้เจอกันภารกิจหน้าแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อก็ต่ออะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคทูเอื้อแม่งล่วง <laughs> โดนถีบทางกลางทะเลทราย หมดกัน โอเคทูบีกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมและ subscribe เด้อ
So, we're in a desert, buried, here. And who does your father think rides up on a horse to save us?
Tricky Vic.
Yeah, see? You're just like your old man. No, it wasn't him.
Reznov.
Come on, if you think it was him, don't you think he would have stuck around for a bit, huh? Maybe explain some shit?